สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cash Up นะครับผม เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาเหรียญMATIC นะครับเหรียญ ZEC นะครับเหรียญ FLR นะครับผมแพลตฟอร์มนะครับเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการกดรับกดเคลมเหรียญนะครับทุกวันนะครับผมกดแค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับการเล่นเกมนะครับเพื่อรับเหรียญนะครับผมแพลตฟอร์มนะครับมีทั้งสายฟรีและสายลงทุนนะครับสายฟรีสามารถเพิ่มจำนวนเหรียญในการกดรับทุกวันได้ 3 วิธีนะครับผมและในการถอนของแพลตฟอร์มนะครับถอนแบบอัตโนมัตินะครับผมสำหรับเหรียญ ZEC นะครับผมได้รับเหรียญนี้ทุกวันนะครับผมเพื่อนๆครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆกดจากลิงก์ผมแล้วนะครับก็ให้กรอกข้อมูลตามที่เขากำหนดไว้นะครับหรือสมัครผ่าน Google Facebook หรือ Twitter ก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็จะเด้งเข้าสู่หน้าแรกของแพลตฟอร์มนะครับสายฟรีนะครับเราสามารถเพิ่มจำนวนเหรียญที่เราจะกดรับในแต่ละวันได้ด้วยกัน 3 วิธีนะครับวิธีที่1นะครับก็คือการกด Join Channel นะครับเราสามารถ Join Channel ทั้งหมดที่เขามีอยู่นะครับเพื่อที่จะรับจำนวนเหรียญเพิ่มนะครับเราจะได้รับอยู่ที่ 1.9 ตัวคูณนะครับผมในการกดรับแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจอย Facebook นะครับการจอย Twitter นะครับผมหรือจอยช่องทางที่เขากำหนดไว้นะครับผมเราก็จะได้รับตัวคูณเพิ่มตามลำดับขั้นนะครับผมอีกตัวนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเราก็จะได้ตัวคูณเพิ่มนะครับผมในการกดรับแต่ละครั้งนะครับจะมีระดับบอกอยู่นะครับ5คนก็จะได้รับ 1.5 นะครับ100คนก็จะได้รับคูณ2นะครับผมอีกตัวนะครับก็คือการโหลดเบราว์เซอร์หน้าสิงโตมาใช้นะครับหรือเบราว์เซอร์ Brave นะครับผมกดตรงคำว่าโบนัสนะครับเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับแล้วก็ใช้เบราว์เซอร์นี้ในการกดรับกดเคลมเหรียญของแพลตฟอร์มนี้นะครับเราก็จะได้เพิ่มคูณ 2 มาอีกนะครับผมส่วนการใช้งานของแพลตฟอร์มนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเพื่อนๆเราก็เข้ามากดรับกดเคลมเหรียญได้ทุกวันนะครับวันละ1ครั้งนะครับผมมีอยู่3เหรียญนะครับเหรียญ ZEC นะครับในช่องนี้นะครับให้กรอกที่อยู่นะครับที่จะใช้รับเหรียญ ZEC นะครับผมใช้กระเป๋าของ Binance นะครับในการรับเหรียญ ZEC นะครับผมในการถอนของเหรียญ ZEC นะครับเขาจะถอนให้แบบอัตโนมัติทุกวันนะครับผมได้รับเหรียญ ZEC นี้ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานการจ่ายเงินของเขานะครับนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมได้รับเหรียญมา 15,000 ซาโตชิ ZEC บ้างนะครับระบบเขาจะสุ่มให้นะครับผมอยู่ที่เพื่อนๆทำภารกิจเพิ่มตัวคูณได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับกดเคลมแค่วันละครั้งนะครับนี่ผมได้มาอยู่ที่ 15,552 ซาโตชิ ZEC นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมได้ 100,000 กว่าซาโตชิเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับครั้งนี้นะครับผมได้มา 110,000 ซาโตชิ ZEC นะครับผมได้มาแบบฟรีๆนะครับแค่เรากดเคลมวันละครั้งนะครับผมอีกเหรียญนะครับก็คือเหรียญ FLR นะครับช่องนี้นะครับให้เรากรอกที่อยู่ที่จะรับเหรียญ FLR นะครับผมจะใช้กระเป๋าของ MetaMask นะครับในการรับเหรียญ FLR นะครับผมในการรับเหรียญ FLR นะครับขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ 1,000 FLR นะครับแต่เราสามารถถอนได้นะครับผมเคยถอนมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับ 2,000 กว่า FLR นะครับผมอีกตัวนึงครับก็คือเหรียญ MATIC ครับเหมือนเดิมนะครับช่องนี้ก็กรอกที่อยู่ที่จะรับเหรียญ MATIC นะครับผมใช้กระเป๋าของ Binance นะครับในการรับเหรียญ MATIC นะครับผมขั้นต่ำในการถอนเหรียญ MATIC นะครับอยู่ที่ 0.25 MATIC นะครับต่อเราสามารถถอนได้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆมากดรับกดเคลมกันได้ทุกวันนะครับสำหรับเหรียญ MATIC นะครับตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ 0.146 แล้วนะครับผมใช้เวลากดไม่กี่วันนะครับผมได้มาอยู่ 0.146 แล้วนะครับส่วนอีกตัวนึงนะครับสำหรับสายฟรีนะครับณตอนนี้นะครับเขาได้เปิดให้เราใช้การอัปเกรดแผนฟรีนะครับได้ 7 วันนะครับผมให้เพื่อนๆกดตรงที่มาผมชี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าเปิดฟังก์ชันนะครับตอนนี้ผมเปิดมาแล้ว 4 วันนะครับให้เพื่อนๆสายฟรีเข้าไปเปิดกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับฟรีภายใน 7 วันนะครับผมส่วนสายลงทุนนะครับเราสามารถเพิ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพการกดรับกดเคลมเหรียญนะครับแบบอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องเข้ามากดรับเหรียญนะครับการเพิ่มตัวคูณนะครับเราสามารถอัพแผนได้นะครับผมกดตรงที่ผมชี้ครับเสร็จแล้วครับมีอยู่ 3 แผนนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกแผนในการเคลมเหรียญได้นะครับผมเขาก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับก็เป็นอีกแพลตฟอร์มนะครับที่เราสามารถทำได้ฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับเข้ามากดรับกดเคลมแค่วันละครั้งนะครับโอเควันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ